จุฑาทิพย์ เจริญลาภ
ขอ อนุญาตถอดแมสนะคะ นิดนึงเพราะว่า คุยกันผ่านแมสเนี่ยเข้าใจค่ะว่าบางทีมันก็จะฟังไม่ชัดว่าเราต้องการจะสื่อสารอะไรกันบ้าง ก็สวัสดีทุกๆท่านนะคะในโอกาสที่ทางการเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยเราจัดกิจกรรมคาราวานแรลลี่เที่ยวไทย ของภูมิภาคภาคกลางค่ะ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ เปิดตัว ในโอกาสของปีงบประมาณ 2564 ถือว่าเป็นโครงการที่เพิ่งเริ่มเลยค่ะสำหรับปีงบประมาณ 2564 จริงๆแล้วงบประมาณ 2564 นี้เราเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม แต่ว่างานใหญ่ในลักษณะที่จะมีโอกาสในการรวมตัวของ ท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยนับว่าน่าจะเป็นงานนี้แหละค่ะที่เป็นงานแรกของภูมิภาคภาคกลาง แต่ก็ในหลายๆอย่างนะคะสถานการณ์ทุกอย่างเราก็มอนิเตอร์กันเป็นระยะระยะ แล้วเราก็ไม่คาดคิดค่ะว่า พื้นที่สีแดง ตามที่ศบคกำหนดเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานนี้ มันคือจังหวัดที่อยู่ในภูมิภาคภาคกลางด้วยคือสมุทรสาคร แล้วก็พื้นที่สีส้มอีก3จังหวัดตามมา ก็อยู่ในภูมิภาคภาคกลางเช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพมหานคร ราชบุรี อีกจังหวัดหนึ่ง รู้สึกจะเป็น นครปฐม ซึ่งจริงๆนครปฐมเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่อยู่ในเส้นทางของการจัดคาราวานทริปครั้งนี้ด้วยนะคะนั่นก็คือเป็นเหตุหนึ่งเหมือนกันที่ทำไมพี่อูนะคะถึงได้บอกกับทุกท่านว่าเราก็เลยจำเป็นต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของเส้นทางของการเดินทางใน3วันนี้ 25 ถึง 27 ในบางจุดที่เป็นจุดเสี่ยงเนี่ยทางทีมพี่อูก็ปรึกษาหารือกับทางภูมิภาคภาคกลางด้วยกันว่าเราอาจจะต้องลดทอนการแวะเพื่อลดการสัมผัสหรือว่าโอกาสที่จะมีความเสี่ยงในการที่จะเข้าไปในพื้นที่นั้น
จะไม่ลืมกันและกัน
ไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนน้ำตาจะไหลเธอจะคอยปลอบใจข้างๆในวันที่ท้อหมดแรงฝันจะมีเธอนั้น ที่คอยเข้าใจ